สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้กินต้มแซ่บเอ็นแก้วค่ะพี่น้อง เอ็นแก้วมาแบบจุกๆเลย เอาต้มมาใหม่ๆว่าใหม่ๆร้อนๆอยู่ แต่ว่ามันจะเริ่มเย็นแน่ละค่ะพี่น้องอะเดี๋ยวมากับแจ่วขมพร้อม
ผักกะเดาครับกลับมื้อนี้โอ้เดี๋ยวผักกะเดาไปตลาดมื้อเช้าเอามาครับ
แซ่บๆนำกันเด้อค่ะฟ้าวสดใส่เด้อมันสิเย็นก่อนอืมน้ำต้มเข้มข้นมากเลยสะเดาอืมอืมพอได้กินอยู่บ่ขมแห้งอืมจานมาแบบล้นๆเลยโอ้อุ้ยสะเดาคือยังบ่ขมแห้งเนาะ
บ่บ่
พอดีแซ่บอืมข้าวเหนียว
อืมยำผู้ดีเปื่อยยำปุดๆเดียว
อืม
ก็อุ่นข้าวเย็นใส่เด้อเนาะ
อุ่นข้าวเย็น ข้าวเย็นข้าวใหม่ มันก็เลยเหนียว
อือฮึ
สมว่าข้าวเหนียวหั่นล่ะ อืม ว่ามันสะเดามันค่ะ
เนี่ย ติดใจผักกะเดาแล้ว <laughs>
ย้านมันบ่อิ่ม ใส่มาเพราะเขาหนึ่ง อันนี้เอามาหยัง ประดับสีสันของถาด อันนี้เอามากิน ข้าวบ่ต้องปั้น ข้าวเหนียว
ปั้นปั๊บติดมือปั๊บเลยเนาะ <laughs>
อืม อืม ฟังซื่อๆนะ อืม ขึ้นฮอดลาบกะปูเลย อืม เย็นไว กินนำก็บ่ทัน
กินไผบ่
อืม
<laughs>
คือว่าแล้วมันอากาศเย็น
อากาศหนาวอีกแล้วมื้อนี้ อืมนัดกันใหม่
อืม
<laughs>
เอา อิ่มเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ <laughs>
อืม
อิ่มก็เซาตั่ว
อืมก็สอนเบิดเด้อมื้อนี้
โอ้ <laughs>
<laughs> สร้างหิวว่ะ
อืม แต่ว่ามันเย็นแล้ว เวลามันเย็นแล้วมัน มันจะขึ้นไข้จักหน่อย มันก็จะกินบ่แซ่บ มันต้องกินแบบ
มันฮ้อนมันฮ้อน
ร้อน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 กินไปเรื่อยเรื่อยอะ มันก็สิพอดี เพราะว่ามื้อนี้มันอากาศ อากาศเย็นเนาะค่ะพี่น้อง มันก็ หนาวหนาวจักหน่อย เอา ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงดู๋ ก็พี่น้องก็รักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ ได้ต้มแซ่บเอ็นแก้ว จัดมากับแจ่วขมขมคือเก่า แกล้มกับผักสะเดา เรียกว่าผักสะเดา สะเดามันหรือสะเดาขม <laughs> ว่ามันสะเดามันมากกว่า อือ
อ้าว
ส่งต่อ
มื้อนี้เบ้ากำก็ขอขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามรับชมตลอดมาเนาะครับเนาะเอาผมกับกระแตน้อยก็ขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ